เย้
ไอ้นี่เข้ามือเลย แตกเลย
มีบ่มากมีบ่
เปิดงาน ไปครับ
มีบ่
มาอีกแล้ว
ไปสิ ไปเบิ้ง
เซียนหมาก หนึ่งสอง
ตุ้ม
นะ
กระดูก
โอ้
ว่าเธอแหลกกับมัน
ไอ้มากนะ
ตี
อย่างใหญ่เลยอะ
ว่าที่บ่เห็นเลยดิ
ไป อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้ จะมาลงปลาฮะ ดื่มด่ำวิถีอีสาน สื่อสมัยก่อนก็ เมื่อเป็นเด็กน้อยก็ชอบมาลงอย่างเงี้ยลงปลาหาปลากินช่วงเทศกาล แต่ช่วงนี้เวลาว่างก็ อยากย้อนรอยมาทำแบบเดิม ย่างปลากิน สดๆแซ่บๆอีสานหวานเฮ้าครับ กับแกมกับ บักสองสาว ไป สิมานมานกับบ่ได้หูนะวันนี้ <laughs> เอาสนุกอย่างเดียวครับ ลุยกันเลย งาน ยกกันได้
โอ้ จะดีบ่ พี่
ไปครับ ของแท้อะไรวะ
ลืมเก็บไปก่อนให้พี่จะไปเอา
ฮะ
ดู
เปิดเผาหัว เล่นไหนบอย มีหอนทองอะเนาะ ไปลงสาแล้วต่อไป <laughs> บอย อันนี้เซียนอะไรเนี่ย <laughs>
ศิลา
นี่เซียนสี สายลุย เขามาลงตั้งแต่หมู่บ้านนู่นบ่
แมน
อุ้ย
มาลงพักตอก
ไปแล้วเมื่อกี้
ขึ้นจากสระก่อนนะครับผม
รู้ได้ไงว่าช่อนนี้
ฮะ
ก็เมื่อกี้เหยียบโดนแล้วมันแบบ
ว่า
ไปแบบรวดเร็ว
โอ้เสียนแห้งไว้หูจะดีป้านั่น ไม่ธรรมดา
ไปเร็วๆนี่เป็นตากล้องให้ แล้วเราได้เอาแห่ไหมเนี่ย
ฮะ
ได้เอาแห่ไหม
นี่อยู่นะ
บ่ <laughs> ไป ผ่านไป1 ชั่วโมงกับการเอาปอดขึ้น <laughs> บอย
ฮะ
เสร็จแล้วเราวันนี้ <laughs> สู้ๆว่ะ
เออ
ไปตลาดดีกว่าวะ
ฮะ มีหมูในตู้เย็นมีหมูอยู่
ฮะมีหมูอยู่ใช่ไหม
มีหมูมีหมู
มีหมูอยู่เห็นบ่ ไป ป้ายใส เสี้ยนหน่อย เอาปลาขึ้น จากบ่อเสร็จแล้ว รุยต่อไป มาลุ้นกัน เหนื่อย ไป พร้อมยัง
พร้อม
เอาเลยไหม
เอาเลย
หรือว่าปล่อยให้มันเลอะล่าเริงก่อนนะ
ไม่เครียดดีวะ เออปล่อยให้มันขึ้นเดี๋ยวอันนี้
ยังไง
รอยเท้ากันก็ได้
เนาะ
นี่กระเพรานี่
ฮะ
ไม่แห้งกระเพรานี่
เผาแล้ว
ส่วนโคกหนอนหน้าคือบ่ คือบ่
เผาถ่าน สมัยใหม่เนาะ สมัยกี้ก็ ทำอะไรว่าเอาขี้ดินเนาะมาทำเป็นไอ้นั่น เดี๋ยวนี้รถไถจบ
ง่ายๆ
เงินอย่างเดียว ไป ลุยต่อ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย โอ้ยก่อนจะมาแบบนี้นะบอยนี่เซียน หว่านแหประจำหมู่บ้าน ดู <laughs> ของแท้เขาทำกันแบบนี้มาดู
อย่าคุยนะ
ดูไว้นะเด็กๆเซียนตัวจริง หว่านแหเนี่ย นี่ต้องจับแบบนี้ใช่ไหม เอาข้างบนเลยอ่ะ
อ่า
นะ
อืม
<laughs>
เย้
ยังไง ยังไง
เอาขิงหน่อยเอาขิงนะบ่ เอาขิงเล็กขิงเล็กเนาะ
มา แหแหลกกันนะ
ตัวคนเลย
<laughs> ใส่สมาธิไปเนี่ยนะ เปียกกล้อง มีป่ะ
มีเลยวะ วันไหนยังไงวะ วันไหนยังไงวะ วันนี้ไม่มีปลาสักตัวใช่เนาะ มาใส่กันวานนี่นะเว้ย
อู้ อู
อยู่นอกแห
้
อะไรไม่เห็น
ตัวบักไงนึง
ไม่เห็นมันเต็งป่ะ จบเลย
น่าเสียดายว่ะ อ่ะบอยจังไหนวันนี้ ปล่อยให้หลุดไปได้ไงวะ
อยู่นอก
เหรอ
ไปพอแล้ว
ไม่มีใช่ไหมไม่โดนเลย
เดี๋ยวตัวหน่อยไป เฮ้ย อู้
อุ้ย
อยู่ในเว้ยอยู่ในโอ้อยู่ข้างนอก
แล้ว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 
อยู่ในอยู่ใน
ไหนไหนไหน
พี่เร็วสิ
ไหน
อยู่ข้างนอกแล้ว
ไหน
ตัวหน่อยไป
ไหน ไหน มีอีกป่าวะมันน่าจะมีบอยทั่วยัง
อยู่ข้างนอกแหนี่
เหรอ
หวานไงวะมันอยู่ข้างนอกแหวะ บ่ได้ตัวนี่นี่อยู่ข้างนอกแหนี่บ่ได้ออกกับมือ
เออ เอาเหรอ
แล้วมันหัวสูงแหไป
มันเมาอะไรยังไงวะ
เอาสิ
อ
เชื่อใจสินะ
ืม ไป อยู่นอกแหใช่ไหมในแหไม่มี หมดยังไป มีป่ะ
มี
ไป อู้ หลายตัวอยู่เด้นี่เนาะ แหแหลกนี่นี่ มานอะไรวะ เอ้ย บอกแล้วอย่าให้เขาเปิด
ไปโอ้
ลากเอาเนาะ ไล่ป่ะ ไล่ข้างป่ะ ถ้าตำเราก็เอาลงเลยเหรอ เอา
ทำอยู่
โอ้ ไอซีไล่ข้างเลยซี
เก็บขยะนำ เก็บยาน้ำกรดเลย
อืม โอ้
ก้าวที่นะ อย่าติ้นแฮอย่าติ้นแฮ
นาทีระทึกว่ะใส่
ท่องเอาไว้ในใจ
บู
ว่า ใจ
ส
ดี
ี
ที่ขึ้นเองไหมหรือให้พ่อขึ้น โอ้
พอขึ้นดิ
เหมือนที่ล่ะ
หายดิ
ตุ้ม
ลูกขาด เออ ทั้งเอาไว้ในใจอ่ะ
ไม่มีใครใจจริง
วัวสีคือจับได้ปะ
สองเบอร์อะก๊อฟ
แน่นอนเลยว่ะ
หาปลาไม่เจออีก
แป๊บนึงก็กดลงค่อยๆกดลงอย่าเพิ่งปล่อย
ปลาเข็งตำมือ
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อย
ไม่ได้ปล่อยมันหลุดมือมันดิ้น
รุดแล้ว รุดหรือเปล่า
ยัง แต่ไม่
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว
หางอย่าโม้อย่าโม้เนี่ยหางผมจับหางอยู่
ฮะ
เนี่ยหางผมจับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม
เลิกก่อน ผมว่าเอาขึ้นเถอะตัวใหญ่
แต่ อาจารย์
เอาเลย
ไหนไปไหนไป
เลย
ว้า
เนี่ย
เฮ้ย
ว่าสนใจเลย
เราสนใจแล้ว หาปลาไม่เจอ
ไหน
ที่ช่วยหานะ
ว้า
โอ้ยเนาะ
มาเนี่ย
ไปลุยต่อ ไม่ใช่ว่าเวียงไปทางซ้ายตี
นี่ ไปเบิ้ง
เชียนหมาก หนึ่งสอง
ว้าวกีฬาโอ้ บอแตก
งอเหมือนอ่ะงอเหมือน
มีตุ๊กมีตุ๊ก
ว่า
อีโผยัน เอาเก็บมันยืมเลย
บ่หัวเด้อบ่หัวเด้อ
เยี่ยงหยางลงไปเลย
ลงเลย
นี่
ได้หยัง
อันนี้คือหลักฐานเด้มากเอามาเป็นคนวานแห บ่ล่างเอามากแล้ว
พอทุกให้ลงแล้วถอดเสื้อไอเรือแต่กางเกงในใส่
<laughs> เขียนว่าได้ใส่เกงใน
เนื้อปล่อยคอยไง
อู้ตัวใหญ่มาก ไปใส่แล้วเว้ย อยู่ข้างนอกว่าวะ
เหยียบตีนเหียตีละสิ
เดี๋ยวที่ไหน
กำลังเหยียบ
อู้ผงใส่หัวเขาไว้เมื่อกี้
โอ้ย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 อยู่นอก
ผงใส่หัวเขาเร็วเร็วเร็ว
เหยียบไว้แน่น
อุ้ย
เหยียบที่ไหนมันมากเหยียบฟังพูดนี่ล่ะ
ๆไม่ เหยียบตีนเหียไว้เหหอดอยู่น่ะเหหอดอยู่น่ะ
โอ้ยหลุดมือแล้ว บอมันอยู่แต่ในดิน
โอ้ยซ้ำนี่เว้ย
<laughs>
เฮ้ยนั่นนี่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 แถวนี้แถวนี้ อย่าจับขากันเถอะ นี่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  เหยียบเหยียบเหยียบไปเหยียบไว้กดลงแน่นๆสิ วิ่งสู้ดีกว่า ว้าวไฟจับไข่
โอ้โหคือมันนี่เล่นของสูงเว้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เล่นของสูงเลยครับปลาดุก
นี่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 
นี่อีกตัวหนึงนั่นข้างๆขาวน่ะ
นี่นี่นี่ แถวนี้สิงุ้มงุ้มเบิ่ง
โอ้เล่นของสูงเว้ยเกือบไปแล้วมั้งนี่ตัวนี้
ถามมันมื่นก็ให้พ่อซีจับตัว
โอ้ตุ้ม
ไหน
ปลาดุกเออ้
โอ
เออ ตีว่าแล้ว ว่าเธอแรกกับมัน
ไอ้มากนะ
ตี เขาบอกตัวแล้ว
ไหนดิ อู้อย่างใหญ่เลยอ่ะ
ว่าที่บ่เล่นละดินี่
ไป
ยิง
อุ้ย
สู้
ส่วนโนปากเลย
อาทิ
ไปรอบใหม่
มานั่งฝั่งนี้
ออกปะออกปะ
กดไว้เลยกดไว้เลย
นี่ตัวเขาไปเลย
โอ้ดุกนาเหรอวะเนี่ย
เออไงของตัวเมื่อกี้นี่
แพ้พ่อแพ้
เขาไปเลย นี่แต่ละไงกว่าอีกวะ
โอ้
น้อยเดียวเห็นป่ะดีบ่เลิกเนี่ยมาตุ้ม
ลงไปเอาตัวนู้น
อืม อืม ดุกนา
มีปะ
มาอีกแล้ว
ไปสิหาอีก
เสียกบ่อยว่ะ <laughs> ว่าฮาวาย
เออ ว่าแล้วตัวนี้
พ่อลูกพ่อ
โอ้ยง่ายสองข้อกัน
ก่อน
อีกแล้วสิพ่อจะได้คืออีกแล้ว
พ่อเอาไอ้นี่ทำบุญน้ำขวดแฮะ
โอ้
โอ้สองเลย
สองตัวเลยนะ ก็บอกว่าจับปลามือเดียว <laughs> อุ้มขึ้นเลยป่ะน่ะ
น้ำเข้าปากเลยทีนี่
<laughs> อุ้มขึ้นเลยเปล่า
แป๊บนึง โอ้น้ำเขาดังเลยวะมันอยู่นอกแหเลยตุ้มนี่
เอาปลาดุกเอา
เหรอ
มัน
ปลาดุก
มาพันแหเลยนี่
เอาปลาดุกไปไว้เอาปลาดุกไปไว้เด้อ
ซีมาเอาตัวนี้มา
เดี๋ยวสิเอา
นี่ให้ซีมาเอาตัวนี้มา
บอยอาชีอาชี
มันไม่ทำดอก
นี่มาเหยียบไปนี่มากดไปนี่อ่ะใจกันกดไปเดี๋ยวขอช่วยปลาดุกขึ้นก่อน
มาเลย
ไปเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
นี่จับอยู่นี่อ่ะ จับไหน
ผมจับรับปล่อย
มันไม่ทำดอก
โอ้ผ่านปลาดุกหน่อยหนึ่งดีของเขาเลย
ของเราดัง
ยังว่ามันดึงเข้ามาเลยเมื่อกี้ต้นนี้
ของเราดังกึดเลยแล้ว
ตัวมันสะบัดนะแล้วก็ต้นนี้ก็
อืม
โอ้ตัวใหญ่ของโตเมื่อกี้ แห้งหลายจนเว้ย จับได้ดีก่อนได้
ออกปะออกปะ
กดไว้เลยกดไว้เลย
นี่ตัวเขาหมดเลย
โอ้ดุกนาเหรอวะเนี่ย
เออใหญ่ของ
ผลงานวันนี้ ปลาดุกยักษ์ ปลาเข็ง เฮ็ดยังสิ
พาหมักพา
เสี้ยนหน่อย
นี่หนัง
เสี้ยนหน่อยวันน้องสาด ไอ้ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำอะไรกินต่อครับเซียนครับ ฮะ
ทอดไข่
ทอดไข่เหรอ มันไม่ใช่ละมั้ง ย่างบัวเผานะ
อืม
เผากินกับน้ำพริกแซ่บๆครับ
ก็เมียเขาก็คิดฮอดเมียเขาอยู่
คิดถึงเมียแล้ว คิดถึงเมียขึ้นมา อบอยนะอะไรอ่ะ <laughs> ปะเดี๋ยวทำปลา เผากินกันครับ
สุกแล้ว
สุกอ่ะ
สุกสุก
ไปจิ้มเหมืองแสบบ่
แซ่บ
<laughs> มันจิ้มแสบแล้ว
เอาถือกินมันหอมเนาะ
อ่ะ <laughs> น้ำจิ้มนะครับ กี่ล้วนๆ เอาดิบอย ชิมมา
พอแล้ว
เป็นไง บ่แซ่บ
ซื่อ
<laughs> นี่สุดยอดปลาก็อยู่ตรงนี้กินสายมัน นี่มันก็จะมี ขี่ <laughs> มียังก็อันบี้กันเนาะ
เดี๋ยวจะได้ซูม
ปลา
อ่ะ
<laughs>
ว้าคำไง
ไปกัน
เป็นไง
มัน ไม่เหม็นเลยบอย ไม่เหม็นตัวนี้
ตัวเมื่อกี้มันกินดิ
สดไปอีก สดไปอีกคำใหญ่ๆเออ
ตามเลยนะ
หมูยังเลย
ยังก็ สารคามน้ำไม่ต้อง
ไม่ท้องเสีย
เอาละ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา มีความสุขความทุกข์ปะปนกันไป เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย